ช่วงนี้โรคโควิด สิบเก้า ก็กำลังระบาด จะมีวิธีการอะไรป้องกันได้ไหมนี่ โอ้วิธีการป้องกันโควิด สิบเก้า ง่ายมากเลย อันดับแรกกินอาหารร้อนๆ ปรุงสุกใหม่ๆ อันดับสองนี่เลย มีช้อนเป็นของตัวเอง ใช้ตักอาหารนะครับในจานของเรา แล้วก็ที่สำคัญต้องมีช้อนกลาง ช้อนกลางนี้ก็เป็นช้อนสำหรับตัวเราเองด้วยนะครับ อย่าเอาไปปะปนกับคนอื่นนะเรียกว่าเป็นช้อนของเราเอง แล้วก็ต่อไปถ้าเราไปในที่แออัดที่มีคนเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยงเลย แล้วก็ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเป็นการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และอีกอย่างนั่นคือเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับที่ถูกวิธีก็คือเอาที่มีแถบสีเขียวๆนี่ออกมาด้านนอก แล้วก็แถบสีขาวเข้าไว้ด้านในนะครับที่เป็นหน้ากากอนามัยที่ได้มาตรฐาน เราสวมใส่เมื่อไหร่ สวมใส่เมื่อเรามีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไอหรือจามมีน้ำมูกใส่หน้ากากอนามัย หรือว่าบางคนอาจจะใช้หน้ากากผ้าก็ได้นะครับ หน้ากากผ้านี่เราก็จะใช้สวมใส่เวลาที่เราไปในพื้นที่ที่มีชุมชนแออัดมีคนเยอะๆ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนี่เลย เจลล้างมือแอลกอฮอล์ล้างมือ ฉีดพ่นทุกครั้งหลังจากที่เราไปสัมผัสวัตถุต่างๆนะครับที่เอ๊ะอาจจะไม่สะอาดอาจจะมีเชื้อติดเข้ามา แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับล้างมือสะอาดๆก่อนที่เราจะไปจับหน้าจับตาของเรานะครับและอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอ นี่ก็คือวิธีการง่ายๆ ที่เราจะสามารถป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้แล้วครับ โอ้โหวิธีการป้องกันก็ไม่ยาก เชื่อว่าพวกเราทุกคนสามารถทำได้ครับ